สวัสดี สาธุชนผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้ ข้าพเจ้าจะขอนำเรื่องราว เรื่องราวธรรมะ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน คำถามหนึ่งที่หลายคนเคยตั้งข้อสงสัย นั่นคือ ทำไมเราจึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกัน ท่ามกลางผู้คนนับล้าน นับพันในโลกใบนี้ เหตุใดเราไม่ไปเกิดในครอบครัวอื่น แต่กลับได้มาอยู่ร่วมในบ้านหลังเดียวกัน บางคนเป็นพ่อ บางคนเป็นแม่ บางคนเป็นลูก ทุกคนต่างผูกพันกัน แต่สายใยนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะเป็นเพียงความบังเอิญหรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว มีเหตุปัจจัยบางอย่าง ที่ทำให้เรามาอยู่ร่วมกันเช่นนี้ พระพุทธศาสนาได้ให้คำตอบเอาไว้ คำตอบนั้นก็คือกฎแห่งกรรม สิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติ ทั้งกรรมดีและกรรมร้าย ได้กลายมาเป็นสายใย นำพาเรามาเจอกันอีกครั้ง ดังนั้น ความเป็นพ่อแม่ลูก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นผลของบุญกรรมที่ผูกพันเรามา บางครอบครัวเกิดมาพร้อมความรัก บางครอบครัวเกิดมาพร้อมความทุกข์ ทั้งหมดล้วนมีเหตุแห่งกรรม เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า การได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูก คือผลของกรรมที่ผูกพันกันมา เราจะได้เรียนรู้ ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีสติ และใช้ชีวิตนี้ แก้ไขสิ่งที่ควรแก้ไข สร้างบุญใหม่ให้เกิดสายใยที่ดี ในช่วงเวลาต่อจากนี้ เราจะมาร่วมกันฟัง เรื่องราวแห่งความผูกพัน ทั้งจากนิทานชาดก จากเรื่องเล่าของชาวบ้าน และจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าทำไมเราจึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน
เมื่อเรากล่าวถึงความผูกพันของพ่อแม่ลูก สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออดีตชาติ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เราอาจเคยเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูกต่อกันนับครั้งไม่ถ้วน ลองนึกดูเถิด ในชาตินี้เราเกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ แต่ในอดีตชาติ บางครั้ง พ่ออาจเคยเป็นลูก แม่อาจเคยเป็นลูกสาวของเรา หรือแม้แต่ลูกในวันนี้ อาจเคยเป็นพ่อแม่เรามาก่อน ความผูกพันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากการกระทำและคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้บางครั้งคู่รักในอดีตชาติ เคยสัญญากันว่า ชาติต่อไป เราจะไม่พลากจากกัน เราจะอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน ด้วยบุญกุศลนั้นทำให้วิญญาณกลับมาพบกันอีก ดังเช่นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรทรงยกลูกทั้งสองให้แก่พราหมณ์เพื่อทดสอบบารมี แม้พระองค์จะปวดร้าวในหัวใจ แต่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ยังคงแน่นแฟ้น และในที่สุดเมื่อถึงเวลา ก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้จะต้องพลัดพราก แต่สายใยแห่งความรัก ก็ยังตามหากันจนพบ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายที่ได้มาเป็นพ่อแม่ลูกกันในชาตินี้ ต่างก็เคยมีบุญ หรือเคยมีกรรม ที่ดึงดูดให้มาเจอกันอีก หากในอดีต เราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำบุญร่วมกัน สร้างกุศลร่วมกัน ชาตินี้เราจะได้มาเกิดเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่หากในอดีตชาติ เราเคยทำร้ายกัน เคยสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ชาตินี้เราก็อาจต้องมาเจอกัน เพื่อชดใช้หนี้กรรมที่ติดค้างไว้ นี่เองคือเหตุผลว่าทำไมครอบครัวบางบ้านเต็มไปด้วยความสุข แต่บางบ้านกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งหมดนี้ล้วนมีที่มาจากอดีตชาติ ดังนั้น เมื่อเราได้เกิดมาอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่ว่าเพราะบุญหรือเพราะกรรม สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน อย่างมีเมตตา และให้อภัยกันได้หรือไม่
เมื่อกล่าวถึง พ่อ แม่ เราต้องยอมรับว่า พ่อ แม่ คือผู้เสียสละที่สุดในชีวิตของเรา ตั้งแต่เรายังไม่ลืมตาดูโลก พ่อแม่ก็ทุ่มเท ทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ลูกได้เติบโตอย่างปลอดภัย พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า พ่อ แม่ เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก เพราะท่านทั้งสอง คือผู้ให้ชีวิต คือผู้เลี้ยงดู และคือผู้เสียสละ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม่แบกรับลูกไว้ในครรภ์นานถึงเก้าเดือนสิบวัน ทุกกาย ทุกใจ แต่แม่ก็ยอมทน เพียงเพื่อให้ลูกได้เกิดมา เมื่อลูกลืมตาดูโลก แม่ก็ยังคงเลี้ยงดู ให้น้ำนม ให้ความอบอุ่น ไม่เคยทอดทิ้ง ส่วนพ่อคือผู้คอยปกป้อง ออกแรงทำงานหนัก แม้เหน็ดเหนื่อยเพียงใด ก็ไม่เคยคิดหยุด เพียงเพื่อให้ลูกและครอบครัวมีความสุข มีเรื่องเล่าของแม่คนหนึ่ง ทุกวันเธอต้องก้มหน้าลงเป่าไฟหุงข้าว ควันไฟเข้าตาจนแสบแดง แต่แม่ก็ไม่เคยบ่น ไม่เคยคิดจะหยุดหุงหา เพราะหัวใจของแม่คิดเพียงอย่างเดียว คือลูกต้องได้กินข้าวอิ่ม กว่าจะมีวันนี้ที่ลูกเติบโต แม่ก็เสียสละหยาดเหงื่อและน้ำตา ลูกบางคนไม่เคยรู้ แต่เมื่อวันหนึ่งได้ย้อนนึกถึง จึงเข้าใจว่า น้ำตาของแม่ แท้จริงแล้ว คือความรักอันบริสุทธิ์ พ่อ แม่ คือเงาที่ตามลูกไปทุกหนแห่ง ลูกทุกข์ พ่อแม่ก็ทุกข์ ลูกสุข พ่อแม่ก็สุข นี่คือธรรมชาติของความเป็นพ่อแม่ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่อาจหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ ดังนั้น เมื่อเรารู้เช่นนี้ ลูกทุกคนควรรู้คุณ ควรเคารพ และกตัญญูต่อพ่อแม่ เพราะบุญคุณของท่านมากมายเกินกว่าจะนับได้ แม้แบกพ่อไว้บนบ่า แม้แบกแม่ไว้บนอีกบ่า แล้วเดินรอบโลกทั้งสี่ทวีป ก็ยังไม่อาจทดแทนบุญคุณท่านได้หมด เมื่อเรากล่าวถึงหน้าที่ของพ่อแม่แล้ว สิ่งต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือ หน้าที่ของลูก ลูกไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อรับ แต่ลูกเกิดมาเพื่อชดใช้บุญคุณ และตอบแทนความรัก ความเสียสละของพ่อแม่ ลูกที่ดีไม่ใช่ลูกที่เรียนเก่ง ไม่ใช่เพียงลูกที่มีงานใหญ่โต แต่ลูกที่ดีแท้จริง คือผู้มีความกตัญญู พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีกตัญญูรู้คุณ คือผู้ประเสริฐ เพราะความกตัญญูเป็นคุณธรรมอันสูงสุด ที่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีเรื่องเล่าของพระสารีบุตร หนึ่งในพระสาวกเอกของพระพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน สิ่งแรกที่ท่านทำ คือกลับไปกราบแทบเท้ามารดา เพื่อแสดงความกตัญญู นี่เป็นเครื่องยืนยันว่า แม้พระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ยังเห็นคุณค่าของมารดา แล้วเราทั้งหลาย ซึ่งยังเป็นปุถุชน จะละเลยบุญคุณพ่อแม่ได้อย่างไร หน้าที่ของลูก ไม่ใช่เพียงดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า แต่คือการทำตนให้ดี เพื่อให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ เมื่อลูกประพฤติดี เมื่อลูกมีศีลธรรม พ่อแม่ก็อิ่มใจ เหมือนได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่สุด ลูกที่ดีจึงควรเป็นคนกตัญญู ควรเอื้อเฟื้อพ่อแม่ ควรพูดจาดีต่อท่าน ควรดูแลท่าน ทั้งกายและใจ และเมื่อถึงวันที่พ่อแม่อ่อนแรงลง ลูกยิ่งต้องไม่ทอดทิ้ง เพราะความรักและบุญคุณที่ท่านให้มา เกินกว่าที่เราจะนับได้ แม้เพียงคำพูดที่อ่อนโยน แม้เพียงการหันมายิ้มให้ ก็เป็นยาดีที่ทำให้หัวใจพ่อแม่สดชื่น ดังนั้น บทบาทของลูก คือการตอบแทนบุญคุณ ด้วยความกตัญญู และด้วยความรักที่จริงใจ เมื่อเรารู้หน้าที่ของลูก และทำได้จริง สายใยพ่อแม่ลูก ก็จะอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุข
ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเลือดเนื้อ แต่เกิดขึ้นเพราะแรงแห่งกรรม ทั้งกรรมดีและกรรมร้าย บางครอบครัว ลูกเกิดมาเพื่อชดใช้หนี้กรรมเก่า จึงเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน บางครอบครัว ลูกเกิดมาเพราะแรงบุญร่วมกัน จึงมีความรัก ความอบอุ่น เข้าอกเข้าใจกันเสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึงเห็นความแตกต่าง แม้เกิดในบ้านเดียวกัน แต่บางครั้งกลับไม่เหมือนกันเลย เพราะเบื้องหลังคือพลังของกรรมในอดีตชาติ กรรมดีดึงดูดความรักความอบอุ่น กรรมร้ายนำความขัดแย้งเข้ามา ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่ง ในอดีตเคยเป็นเจ้าหนี้ และลูกหนี้ไม่ได้ชำระหนี้ เมื่อทั้งคู่ตายลง กลับเวียนเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน เพื่อชดใช้และสะสางหนี้กรรม ลูกที่ไม่เชื่อฟัง ลูกที่ก่อความทุกข์ให้พ่อแม่ แท้จริงแล้วอาจเป็นผลของหนี้กรรมเก่า ที่ต้องมาชดใช้ในชาตินี้
ในทางตรงข้าม ลูกที่กตัญญู ลูกที่ทำให้พ่อแม่ชื่นใจ ก็อาจเป็นผลบุญที่เคยทำร่วมกันมาในอดีตชาติ ดังนั้น ความสัมพันธ์ที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดบังเอิญเลย ทุกสิ่งถูกกำหนดด้วยเหตุปัจจัย กรรมดีและกรรมร้าย คือเส้นด้ายที่ถักทอชีวิตเราเข้าด้วยกัน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราจะมองครอบครัวด้วยความเข้าใจมากขึ้น จะไม่โทษกัน แต่จะหันมาเรียนรู้และให้อภัยกัน กรรมร้ายเมื่อถูกแก้ด้วยความรัก ก็จะเบาบางลง กรรมดีเมื่อถูกเสริมด้วยเมตตา ก็จะยิ่งมั่นคงยืนยาว นี่เองคือเหตุผลที่ว่า ทำไมเราจึงเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน เพราะทุกคนต่างมีหนี้กรรมและบุญกรรมต่อกัน เพื่อมาเรียนรู้และชดใช้ร่วมกัน เมื่อเรารู้แล้วว่า พ่อแม่ลูกเกี่ยวพันกันด้วยกรรม ทั้งกรรมดีและกรรมร้าย สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักเปลี่ยนกรรมร้ายให้กลายเป็นกรรมดี กรรมร้ายไม่อาจลบหายไปเอง แต่เราสามารถเปลี่ยนพลังของมัน ด้วยเมตตา ด้วยการให้อภัย และด้วยการทำความดีต่อกัน หากลูกเคยทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ จงเริ่มใหม่ด้วยการขอโทษ ด้วยการดูแลเอาใจใส่ ด้วยการแสดงความกตัญญูในปัจจุบัน หากพ่อแม่เคยเผลอทำร้ายจิตใจลูก ก็จงเปิดใจ พูดคุยด้วยความรัก และยอมรับในความผิดพลาด การให้อภัยคือสะพาน ที่พาเราข้ามจากความทุกข์ ไปสู่ความเข้าใจ และความสุขในครอบครัว เมื่อเราทำดีต่อกัน บุญกุศลใหม่จะเกิดขึ้น บุญนี้เองจะช่วยชำระหนี้กรรมเก่าให้เบาบางลง การทำบุญร่วมกัน เช่น การใส่บาตร การฟังธรรม หรือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ก็จะเป็นบุญร่วมกัน ที่ผูกใจพ่อแม่ลูกให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในที่สุดเราจะเห็นว่า เหตุผลที่เราเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน ก็เพื่อเรียนรู้ที่จะรักกัน ให้อภัยกัน และเกื้อกูลกันในเส้นทางชีวิต ไม่มีใครเกิดมาอย่างบังเอิญ ไม่มีครอบครัวใดไร้ความหมาย ทุกความสัมพันธ์คือครูที่สอนเรา พ่อแม่คือผู้ให้ชีวิต คือผู้สอนความรักแท้ที่เสียสละ ลูกคือผู้ให้โอกาสพ่อแม่ได้ฝึกความอดทน และได้ต่อบุญกุศลร่วมกัน หากเราต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ครอบครัวจะกลายเป็นสถานที่แห่งบุญ ไม่ใช่เวทีแห่งการชดใช้เพียงอย่างเดียว แต่เป็นพื้นที่ที่เปลี่ยนกรรมร้ายเป็นกรรมดี ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนหันกลับไปมองพ่อแม่ของตน และหันไปมองลูกของตนด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ ให้เห็นว่า ทุกลมหายใจที่เราอยู่ร่วมกัน คือโอกาสอันมีค่า ในการสร้างบุญใหม่ และปลดเปลื้องหนี้กรรมเก่า นี่คือแก่นแท้ของความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก คือการเรียนรู้ การให้อภัย และการรักกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ขอให้ทุกครอบครัวเต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความกตัญญู เพื่อให้เส้นทางชีวิต งดงามและเปี่ยมบุญ